คอสลากเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับ ใครอยากซื้อสลากดิจิทัลจากกองสลากพลัสเนี่ยมาดูกันเลยนะครับ มันสมัครยังไง มันซื้อยังไงปะไปดูกันเลย โลโก้จะเป็นแบบนี้นะสำหรับแอปกองสลากพลัสปัจจุบันเนี่ยจะใช้ได้แค่ Android นะครับ ซึ่งตอนนี้ iOS มีปัญหาอยู่ ก็เปิดแอปขึ้นมาเลย จากนั้นเราก็กดสมัครสมาชิก และข้อมูลต่างๆก็จะเข้าไปที่แอป ไลน์เรา ให้เรากดยอมรับ วิธีการซื้อสลากเนี่ยก็เลือกได้เลยนะครับ จากนั้นเขาก็จะมีให้เราแตะชำระเงินในตะกร้านี่ ส่วนการชำระก็มีทั้ง คิว อาร์ และก็โอนผ่านธนาคาร ตัวอย่างทางขวามือนี่ก็จะเป็นสลากนะครับ จะได้มาประมาณนี้ และที่สำคัญสลากพลัสปัจจุบันนะ ถ่ายบอลไทยให้เราได้รับชม ในมหกรรมอาเซียนนะ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว